สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับการ ติดผ้าเบรกใหม่ จากก้ามเบรกนะครับก้ามเบรกเป็นเบรกแบบดรัมเบรกนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะครับหาซื้อได้ยากวิธีการแก้ก็คือ เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ อุปกรณ์ นะครับต้องมีผ้าเบรก ผ้าเบรกแบบล้วนอย่างนี้นะครับ คล้ายๆกับรถรถใหญ่รถสิบล้อ อ่า ผ้าเบรกนะครับหลายขนาดหลายไซส์ครับหาซื้อได้ Lazada Shopee ก็มีครับ ตัวต่อมานะครับคือหินเจียไว้สำหรับเจียเก็บเจียแต่งนะฮะ ต่อมาเป็นกาวนะครับ กาวตัวนี้สั่งมาสำหรับติดผ้าเบรกโดยเฉพาะนะครับแต่ว่าต้องผ่านการอบด้วยนะครับแป้งนะครับไว้สำหรับจุ่มกาว ตัวต่อมานะครับคือ แผ่นนะครับแผ่นสแตนเลส หรือแผ่น อะไรก็ได้นะครับไว้สำหรับรัดเวลาเข้าเครื่องอบนะครับ ต้องรัดผ้าเบรก ให้ติดกับก้ามเบรกแล้วก็เข้าเครื่องอบ นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ก็สร้างขึ้นมาเองนะครับมีน็อตอันนี้ตัวดันนะครับ ต่อมานะครับต้องทำทำการถอด ตัวกลไกตัวนี้ออกก่อนนะครับถึงจะ สามารถล็อกสามารถดันได้ง่ายนะครับ ทีนี้ก็ถอดออกเลย ถอดออกแล้วนะครับก็จะเหลือ แค่ตัวนี้มันสามารถที่จะประกบกันได้ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย กาวจะได้ติดแน่นนะ ตัวนี้มัน จะหลุดละ แบบนี้ออกเลย เอาหินเจียปัดออกนะครับเก็บรายละเอียดนิดนึง ทำความสะอาดนะครับ พื้นผิวนะครับที่จะทากาว ก็ได้ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนี่ทำความสะอาดมาแล้วนะครับ จากนั้นก็จะใช้กาวนะครับ แต่ว่าต้องตัด ขนาดของ ขนาดของผ้าเบรกนะครับให้พอดี ต้องวัดนะครับ วัดระยะ จากนั้นก็ตัด ก็จะได้ เป็นสี่แผ่นนี้ครับ อ่า เมื่อได้ครบแล้วนะครับก็จะเอามาทำการแปะ กับก้ามเบรก นะครับลักษณะของกาวก็จะเหนืดๆจะทาทีละคู่นะครับ คู่นี้ก่อน เบรกเลย ก็แปะเลยนะครับ ปรับระยะให้มันพอดีเลย เวลาติดแล้วมันจะติดล็อกอยู่นะครับไม่สามไม่สามารถจะปรับได้ จากนั้นเอาตัวรัดนะครับ นี่ก็เป็นตัวดันเฉย โอเคครับรัดจนกว่ามันจะแนบสนิท สนิท ทุกส่วนนะครับทุกตำแหน่ง ทำอย่างนี้ทั้งสองสองอันนะครับ ค่อยไปเอาไปอบพร้อมกัน โอเค ได้สองอันแล้วนะครับ เมื่อเรารัดนะครับ ใช้ปลอกรัดก้ามเบรกเรียบร้อยแล้วผ้าเบรกก็จะแนบสนิทกับก้ามเบรก ทีนี้ก็เอาไปอบครับ เข้าเครื่องอบ อันนี้เป็นเครื่องอบนะครับ อบผ้าเบรกโดยเฉพาะเลย ปรับ องศาไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ใช้เวลา ครึ่งชั่วโมงนะครับ หรือ สามสิบ นาที หลังจากครบ สามสิบ นาทีแล้วนะครับ ผมใช้วิธีการอบ ไม่ร้อนมาก แต่ว่าใช้เวลานานเอานะครับ ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ใช้เวลาอบไป สามสิบ นาที นะครับ ก่อนที่จะออกมาก็ สวมถุงมือให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่า มันร้อน ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ใส่ถุงมือยังร้อนเลยครับ เออ ประมาณนี้นะครับ ระวัง โดนวัสดุที่เป็นเหล็ก แต่อันนี้จะร้อนมาก แล้วก็ถอดออกนะครับ แล้วก็เอาไปขัดเก็บ พวกมันเยิ้มออกมาอย่างเงี้ยฮะ กาวมันจะ ล้นออกมา ต้องต้องไปทำความสะอาดโดยใช้ หินเจียนะครับ เจียออกเฉยๆปัดออก นะครับ ใช้ประแจครับ การอบผ้าเบรกการเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่แบบนี้นะครับจะค่อนข้างที่จะใช้เวลานานเป็นพิเศษ เพราะว่าต้อง อบก็นานแล้วนะครับ ตอน เคลียร์นะครับ เตรียมอุปกรณ์เตรียม ผิว ของก้ามเบรกเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับ นะครับ ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ มันจะติดติดดีมากเลยนะครับ กาวตัวนี้แต่ว่ามันต้องอบมันถึงจะติดดี การปฏิบัติงานตรงนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ส่วนที่มันเลยออกมานะครับก็ต้องเจียออกให้มันเสมอกันกับก้ามเบรกนะครับ ต่อไปเข้าเครื่องนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเจีย นะเจีย ให้ ระยะ โค้งตรงนี้ให้มันเสมอกันนะครับ อ่าเรียกว่าเจีย ก้ามเบรก เจียผ้าเบรกก้ามเบรก อ่าให้มันต้องแต่มันต้องต้องเซตค่า โอเครัดผ้าเบรกให้แน่น จากนั้นนะครับต้องปรับตรงนี้ให้มัน องศารัศมีการหมุนให้มัน เสมอนะครับ โดยการ ดันเข้าไป แล้วลองหมุนดูนะครับ อ่ามันชน ถ้ามันยังชนอยู่ก็ ขยับ โอเคได้แล้วนะครับ เสร็จระยะนี้ งั้นเปิดเครื่องเลยครับ เจียไปทีละนิด แค่นี้ครับหน้าสัมผัสตรงนี้ก็จะเท่ากันแล้วนะครับเราต้องใช้เครื่องเจียร์ตัวนี้ ใช้เวอร์เนียร์นะครับ ในการวัด ความหนาของผ้าเบรก ให้ได้เท่ากัน วัดสามจุดนะครับ จะได้เท่ากันทั้ง ทั้งสี่ชิ้นนะครับผมเอาความหนาที่แปดมิล ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็ เปลี่ยนตัวใหม่ใส่ได้เลย ยังไม่ต้อง ไม่ต้องเซตใหม่แล้วนะครับเพราะว่า เราเซตไปแล้วขนาดมันเท่ากันไปแล้ว ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับการเปลี่ยนผ้าเบรก แบบใช้ผ้าเบรกใช้ก้ามเบรกเดิมนะครับ วิธีการก็มีประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็ประกอบชิ้นส่วนที่ถอดออกมานะครับใส่เข้าไปคืนแล้วก็ประกอบใส่กับรถนะครับ แค่นี้นะครับถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เรียบร้อยครับเป็นอันเสร็จสิ้น ส่งงาน